เฮ้ย เอมาลูก เอ เอลูก เอ เออ เอมาสี่หมื่นครับ โอ้โห เน้นๆนะครับ วันนี้หวานปากกันแล้ว อีกห้าพัน โอ้ my god โอ้ my god อ่ามาที่มาตู้ มาที่มาตู้ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอากรวยนะครับในช่อง เจ็ดสิบแปด สปินกันเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันในเกมเนโกะนำโชคกันเหมือนเดิมครับผมในหนึ่งไม้นะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะเพิ่มทุนจ้า เราจะเพิ่มทุนมาเป็น หมื่น แล้วเราจะซื้อในไม้เดียวอยากจะรู้ว่ามันจะขาดทุนหรือกำไรนะฮะซึ่งเราก็ต้องมาวัดกัน ก่อนอื่นนั้นเราต้องปั่นขี้เกลือมันทิ้งไปก่อนนะครับผม ในการปั่นออโต้ไปสิบรอบนะครับ นี่คือขี้เกลือของมันเราก็ต้องปั่นทิ้งตาม step ของเรานะฮะ อ่ะนี่แค่ปั่นขี้เกลือทิ้งก็รู้เลยว่า อนาคตข้างหน้าเป็นเช่นไรนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเข้าฟิตปิน โอ้โห เห็นทองทองอุตส่าห์ดีใจ เฮ้ยเข้านี่ว่าเอาเอาเว้ยนี่แค่ปั่นขี้เกลือนะฮะยังไม่ได้ซื้อเลย ในเบ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับผมอ้าวกำไรแล้วแบบนี้กำไรแล้ว โธ่เอ๋ยกะว่าจะมาพิสูจน์ อ่ะยังไงก็กำไรจ้าทุกคน เท่าไหร่ก็กำไร โอ้โห อีกเจ็ดทีในการคูณโหดเหรอฮะ อ่ะ คูณสิบไปแล้วมันจะโหดไหม ซูชิลูกโอ้โห อีกสี่ทีลูก เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โธ่ อะไรก็ได้ลงมาเชื่อมให้สักทีเถอะ อ่ะ บอกเข้าไป อ่ะ โธ่อีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียวเปี้ยงเปี้ยง อ่ะ <laughs> โบนัสก้อนโตเลยจ้ะ ผมยังไม่ทันได้ซื้อเลยนะครับ <laughs> นี่ ในหมุนขี้เกลือทิ้งอยู่ได้มาสี่พัน โอ้โหเอาไงดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อหรือพอแค่นี้ เฮ้ยดูทรงมันไหลดูทรงมันไหล เฮ้ย ถ้ามันไหลแบบนี้เราก็คงต้องมีภาคต่อแล้วฮะ อย่างนี้ เราต้องซื้อครับ อืม ซูชิลูก โถเอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้เอามาหมื่นหนึ่งนะฮะ ตอนนี้กำไรไป สี่พันเก้าร้อย กว่าบาทแล้ว เอ๊ะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ อ่ะ เราต้องมาตามคอนเทนต์เรานั่นเอง เราต้องซื้อหนึ่งไม้นะครับผม ซึ่งเราจะซื้อในเบ็ดหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับผม เมื่อกี้ก็บือๆ ถือว่ากำไร ถ้าขาดทุนในรอบหน้าก็จะได้ไม่เจ็บ อ่ะ ไปกันฮะ ซื้อในหนึ่งไม้ ไปโลด ผมว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้จะไหลเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าซื้อรอบสอง เอา เฮ้ย อ่ะ ซื้อรอบนี้ได้สิบสองรอบนะฮะ ได้ไปห้าตัว ใน ใน เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย บาท เอ้ย โอ้คูณล้วนๆนะครับผม โอ้โห มีแต่ลมจ้ะ ไม่มีเนื้อเลยจ้ะ เฮ้ย เอมาลูก เอ เอลูก เอ เออ เอมา สี่หมื่นครับ โอ้โห เน้นๆนะครับ วันนี้หวานปากกันแล้ว อีก ห้าพัน โอ้ my god โอ้ my god อ่า มาติมาตู้ มาติมาตู้ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย เหลืออีกแปดทีนะครับผม อ่ะ ยาวๆไปจ้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ โอ้ย ยิ้มหวานแล้วกู โอ้โห อุ่นใจแล้วจ้ะ อุ่นใจแล้ว ยังไงก็แบบว่ากำไรแล้ว คือกำไรไปแล้ว ห้าหมื่น นะครับ วันนี้เอามา หนึ่งหมื่น โอ้โห ชิลเลยทีนี้ ชิลเลย แต่ถ้ามีอีกก็ดีนะจ๊ะ ขออีกสองที เน้นๆ เน้นๆ อีกสองทีเน้นๆลูก ขอเถอะ โอ้โห หมด อ่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าเราซื้อในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท เราได้มา ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ซึ่งก็วัดกันให้ดูกันเห็นๆนะครับว่าเกมนี้มันปังหรือว่ามันจะพังนะครับผม ซึ่งปังจริงๆนะครับผม ก็ปังพอสมควรเลย ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าสองเกมที่เราเล่นกันมานะครับผม อ่ะ วันนี้เราก็น่าจะจบคลิปประมาณนี้นะฮะ ซึ่งน่าจะต้องถอนแล้วฮะ น่าจะไม่ต่อแล้วกำไรเราแล้วนะฮะ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง เจ็ดสิบแปด สปินของเราด้วยนะครับผม อ่า เราก็มีกลุ่มกลุ่มโบนัสฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในใต้คอมเมนต์นะครับ เราไปกดดูได้นะฮะ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ โอเคครับ โชคดีครับ